สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมกับยายจะมาทำเมนู มีชื่อว่า
ซาเตา
ซาเตาครับ
ซาเตาโคตรเหนีย
เป็นอาหารเหนือมันก็ยาย
อาหารเหนือซาเตา
นี่ครับทุกคน
เตา
นี่
อันนี้เครื่องปรุง
โอเค ไปครับทุกคนไปดูกันเลย ไหนยายเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
อันนี้มะเขีย มะเขียกับมะแข้ง
มะเขีย มะแขว้ง
เออมะเขียพวงอะไรคนไทยว่ามะเขียพวงอันนี้มะเขียแจ้
อ๋อ แล้วก็ อ๋อ <laughs> แล้วก็มีอย่างแหม
อันนี้ถั่ว
ถั่วฟักยาว
เออ
ไหนอย่างนะ
ผัก หอมหน่อยผักชี
ผักชีแล้วก็
แล้วก็ ผักไผ่
ผักไผ่
เอาใส่ซาเตา
อ๋อแล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลย เตา
เตาครับเตา
โอ้สีสวยอะ
เออ
ทำเลย <laughs> วันนี้ยายมาทำให้กินนะทุกคนเพราะว่ายายผม แบบพูดไงยายผมทำอาหารอร่อยที่สุดในหมู่บ้านน่ะใช่ไหม ใช่ไหมยาย
ใช่
ผมบอกเลยยายผมนี่สุดยอดอ่ะ อันนี้ซับมันก่อน
ซักให้มันละเอียดหน่อย
อ๋อ
ไม่ได้เป็นเส้น
ว่าแต่สีสวยบ่ นี่ทุกคนเครื่องปรุง อาหารอบไปอย่างนะ
อบหนู
ฮะหนูปิ้ง
อบหนูนะ
อ๋อหนูนะ
อันนี้เสร็จแล้วสับเสร็จแล้ว
โอเค แต่ว่าต้องละเอียดเยอะมันก็
พอดีพอดีเลย
อ๋อ
พอตีกุ้ยข้าวเหนียวได้อะ
<laughs> เละลำเนี่ยมันจะกุ้ยไม่ได้กะ
เออเอานี่เอาใส่มะเขือพวงใส่ไป
ใส่งี้เลย
อันนี้ถั่ว
นั่นนะ
เดี๋ยวหั่นมะเขือใส่ก่อน
แล้วยายทำเองเลยทุกคน นี่ เมนูนี้ผมทำไม่เป็นนะทุกคน <laughs> ยายก็เลยต้องทำเองคนเดียว
ซาเตาอาหารคนเหนือเขาชอบกินกัน
แล้วน้องก็มักนะคุยข้าวเหนียว นี่ทุกคนผมซื้อข้าวเหนียวมาด้วยครึ่งกิโล อันนี้น้ำห้ามันก็ไหม
น้ำห้าน้ำห้า น้ำพริกนี่ปลาป่นเนี่ย
อันนี้อย่างไร
น้ำพริกยำ
อ๋ออันนี้ปลาป่น
เออน้ำพริกใส่ปลาป่นใส่ซาเตาเนี่ย
อ๋อ
อันนี้น้ำปลาห้าเนี่ย
น้ำปลาห้า ตอนนี้บรรยากาศเย็นๆทุกคน หั่นต่อครับ อันนี้ต้องหั่นให้ละเอียดกับยายหรือว่าไง
ละเอียดละเอียดมะเขือ
นี่ทุกคน
มะเขือกรอบมะเขือแจ้
ลำดิ นี่ก็ถั่วฝักยาว <laughs>
กินกับข้าวเหนียวสุดยอดอะซาเตา
ลำบ่
ลำ อยากกินก็มาหากินตั้งเหนือเด้อ
นะครับ แต่ช่วงนี้ผมจะพยายามทำคลิปลงบ่อยๆทุกคนเพราะว่า มันใกล้จะปิดเทอมแล้ว ปิดเทอมประมาณสิ้นเดือนทุกคนผมก็จะลงคลิปทุกวันเลย แต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาครับ อ่านหนังสือสอบอะไรด้วยหลายอย่าง
สอนหลานไปในตัวพ่อม
<laughs>
ตายายป่วยได้ทำกินได้
โอ้ เป็นเมนูที่มันมักเลยอันเนี้ย ซาเตา พอดีเลยทุกคนวันนี้พี่เกมไม่อยู่พี่เกมบอกว่าไปเชียงใหม่ครับไปหาพี่เกม
นี่ใส่เลยมะเขือ
นะใครอยากทำกินก็ทำได้ทุกคน
วัตถุดิบทั้งนั้นเลยไม่แต่ปลาอย่างเดียว
ลำๆเลยบ่ อันนี้ซอยร่วมกันกะ
รวมกัน
นี่ หั่นเร็วจ้ะ ยายนี่คือเซียนมากทุกคน ดูจากการหั่นผัก
ทำกินมาแต่น้อยจนใหญ่แล้ว
ตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่ก็
54แล้ว นี่
นี่ทุกคน ว้าวอันนี้ยังไม่ได้ยำใช่ไหมยาย
ยัง
ต้องรอให้มันต้องรอยำก่อนว่าสีมันถึงจะน่ากิน ต่อไปใส่อย่างอ่ะ
เสร็จแล้วต่อไปก็ใส่น้ำปลาห้าเลย
<laughs> น้ำปลา น้ำปลาร้าสิ น้ำปลา
คนอยากน้ำปลาห้าทั้งนั้น
หอมหอม
น้ำปลาห้าห่อนๆเนี่ย
อันนี้ต้มมาเหมือนกันไหม
ต้มห่อนๆอยู่เนี่ย
มันหอมนะ
ใส่น้ำปลาห้าห่อนๆเนี่ย
โอ้ทุกคน สีอาจจะไม่ค่อยน่ากินนะแต่ผมบอกเลยรสชาตินี่คือสุดยอดอะ
โอ้แดงละ
โอ้โห <laughs> อันนี้เหลือเนี่ยไปทำอย่างนี้
เอาใส่นี้ถ้ามันจืดก็เอาใส่อีก
ต้องเพิ่มความเข้มข้นนะ
ไม่เน้นผงชูรส ผงชูรสยังไม่ได้ใส่ ใส่กินลายไม่ได้เป็นโรคเบาหวาน
มันบดีปะ
กระดูกผุ
กินหลายบดี
เสร็จละ
นี่ทุกคนยายคนจนเสร็จแล้ว
ลงละ
เอาใส่เพื่อนไปอย่าง
มันอยู่บน
ใส่เลยใช่ไหมโอ้ เป็นน้ำอีเลยเหรอ
นี่
ซาเตา
ซาเตา
แค่เหนียวกุยนะ
นี่ก็ข้าวเหนียวลำ
ข้าวเหนียวต้องซื้อมา
เอาร้านชิม
เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยทุกคนเดี๋ยวผมชิมก่อนก็ได้
เอาร้านจิ้ม
ล้ำไปจัดจานกันทุกคน มาครับทุกคน เมนูอะไรนะ
ข้าวเหนียว ซาเตา
มาครับทุกคนหาข้าว
ซาเตากินกับข้าวเหนียว
หาปลามากินด้วยกันครับ
มากินเลยซาเตา
ซาเตา
ซาเตาคนเหนียว
อาหารเหนือบ่ นี่ ตุ้ย
ล้ำเลยเนี่ย ล้ำ
เหรอ
รสไม่ได้ใส่เนี่ย บนเน้นผงชูรส
ฮะ
ชูรสไม่ได้ใส่
เฮ้ย มานี่ มานี่
โอ้โห
เฮ้ยทุกคน
อะไรขี่รถมาเลย
มีคนมาเยี่ยม วันนี้กำนึงไอ้
แล้วมี
อร่อยไหมอร่อยไหม สวัสดีครับ
ซาเตาเนี่ย
กินเหรอ
เอาเลย
เอามึงยังไง
เอาเลยครับเอาเลย
บุกินกะ อะไร พี่มิกมาหาทุกคน
ข้าวเหนียวของยาย
บริหารคลิปกัน
ถ่าย เดี๋ยวค่อยถ่าย
อร่อยมากทุกคน
ซาเต่า
นี่อย่างนี้เลย
ชวนนนท์ไปทำตึกไป
อุ้ย <laughs> วน
ล้ำ ด่าไอ้กล้องบ่ให้เจิม
ชวนมาถ่ายบ่ถ่ายบ่
ใช่
นี่ ข้าวเย็น วันนี้พี่เกมไม่อยู่ทุกคน
กี่คลิปครับวันเนี้ย
ไม่รู้ผมถ่ายคลิปเดียว
อันเด้อมากินกันเด้อ ซาเตา
เหงื่อออกอะ กินอันนี้เยอะแล้ว
ไง
ขึ้นจมูกแล้ว
มันไง
ไอ้เขาเรียกว่าอย่างก็ ต้นหอม นั่นละ
ตั้งเดียวเขาจอบกินนะซาเตาอะ
เป็นอาหารพื้นเมือง
สลายน้ำ
สาหร่ายน้ำทุกคน มันเป็นสาหร่ายน้ำจืดพันหนึ่ง มันอยู่ในน้ำสะอาด มาครับทุกคนมากินด้วยกัน ซาเต่า น้ำฮะ โอ้ผักหมดเลยทุกคน วันว่างๆ เมื่อกี้พี่มิก มันชวนไปถ่ายคลิป ไม่รู้ถ่ายคลิปเลย
น้ำบ่
อิ่มยัง ยังอิ่ม อิ่มหรืออิ่ม
ล้ำ
อิ่มหรือยังถาม
ยับยั้งบ่ได้เลย
ปิดคลิปก่อน <laughs> โอเคครับทุกคนคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอตัวไปกินก่อนยายหิวข้าวทุกคน